อันนึงเป็นมาตรฐานนะครับที่องค์กรสามารถเลือกจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แต่อีกอันนึงเป็นกฎหมายที่บังคับให้ทุกองค์กรจะต้องทำ
ซึ่งตัวมาตรฐานตัวนี้เขาจะเน้นเรื่องของการจัดการความปลอดภัยของข้อมูลในองค์กร
บางครั้งนโยบายของ PDPA อย่าง Privacy Policy เนี่ยสามารถไป reference นะครับ Cyber Security Policy ของ ไอ เอส โอ ได้เหมือนกัน ถ้าถามว่าอันไหนมาก่อน อันไหนมาหลังนะครับ กฎหมายสำคัญกว่านะครับ ควรทำกฎหมาย PDPA ก่อน ครับ สวัสดีครับ ผมพิชิต ตระกูลชัย ซี ที โอ บริษัท Ragnar Corporation ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโอ๊คนะครับ ภัทราวุฒิบุญญานุชนะครับ ก็เป็น Lead ของ Service Cyber Security Awareness บริษัท Ragnar Corporation ครับ
ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่าง สอง เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือกฎหมาย PDPA ที่เราพูดถึงกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมาตรฐานนะครับ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับทั้ง สอง ตัวมีความแตกต่างกัน อันนึงเป็นมาตรฐานนะครับที่องค์กรสามารถเลือกจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับ แต่อีกอันนึงเป็นกฎหมายที่บังคับให้ทุกองค์กรจะต้องทำนะครับ แต่แน่นอนครับในความแตกต่างนี้มันก็มีความเชื่อมโยงกัน มีบางอย่างที่สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ บางอย่างสามารถที่จะทำไปพร้อมๆกันและส่งเสริมกันได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยเป็นหัวข้อที่เรานำมาเสนอในทุกวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง แล้วก็ตัว PDPA นั่นเองครับ
สำหรับตัว PDPA หรือตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เราก็รู้กันมาอยู่แล้วแหละ เพราะว่าตัวกฎหมายเองก็ประกาศใช้มานานแล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยที่เราจะมาทำความรู้จักเพิ่มเติมนะครับ ก็คือตัว ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง นะครับ หรือเราจะเรียกสั้นๆเนาะว่า ไอ เอส เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งย่อมาจาก Information Security Management System นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว ไอ เอส โอ หรือมาตรฐานตัวนี้เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการจัดการนะครับความปลอดภัยของข้อมูลในองค์กรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรก็ตามเนี่ยข้อมูลที่อยู่ใน scope ของ ไอ เอส โอ เนี่ยเราจะต้องมีการบริหารจัดการให้มีความปลอดภัยนะครับ มีการกำหนดกรอบการทำงานนะครับ มีการเขาเรียกว่าเขียนพวกแนวทางนะครับ นโยบาย procedure นะครับ standard ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยประเด็นหลักก็คือของ ไอ เอส โอ เนี่ยก็คือเราจะต้องมาการจัดการความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับข้อมูลนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมแล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆนะครับ เพื่อที่ให้ข้อมูลขององค์กรของเราเนี่ยมีความปลอดภัย ซึ่งอย่างที่ทางคุณวันพิชิตบอกไปสักครู่นะครับว่าตัว ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เนี่ยมันเขาเรียกว่าใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เนาะแต่ข้อดีของตัว ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เนี่ยมันเขาเรียกว่าพอเราเอาตัวมาตรฐานตัวนี้มาควบคุมในการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศในองค์กรแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยมันมีความปลอดภัยมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้น และแน่นอนครับตัวข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันก็จะอยู่ในระบบที่มีการจัดเก็บเป็นข้อมูลสารสนเทศอยู่เช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำ ไอ เอส โอ เนี่ยมันก็เรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่จะมาครอบตัวข้อมูลส่วนบุคคลที่ใช้อยู่ในองค์กรเนี่ยให้มันมีความปลอดภัยนั่นเองครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นโดยสรุปในเรื่องของอความเหมือนและความแตกต่างกันนะครับของตัว ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง แล้วก็ PDPA นะครับถ้ามุมมองในเรื่องของวัตถุประสงค์นะครับหรือเป้าประสงค์ของการทำทั้งสองตัวเนี่ยนะครับมองได้อย่างนี้ครับ PDPA เนี่ยโฟกัสในส่วนของทั้ง privacy และก็ security นะครับของกลุ่มข้อมูลเฉพาะที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ไอ ไอ เท่านั้นนะครับแต่ไปทั้งสองเรื่องนะครับทั้ง privacy แล้วก็ data security ด้วยนะครับในขณะเดียวกันนะครับ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง โฟกัสในเรื่องของ data security นะครับของข้อมูลทั้งหมดในองค์กรนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีน้ำหนักให้น้ำหนักเรื่องของ privacy มากนักนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าเขาเลยมีตัวเพิ่มออกมานะครับเป็นเหมือนกับส่วนเสริมของ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง นะครับก็คือ ไอ เอส โอ สองเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับซึ่งจะเป็นตัวของ privacy นั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าในมุมมองของวัตถุประสงค์เนี่ยก็จะแยกกันดังนี้นะครับในส่วนของแนวปฏิบัตินะครับหรือกระบวนการในการทำงานนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของการทำเนี่ยมันจะมีจุดที่มาเจอกันบ่อยๆนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของการทำพวก data classification นะครับหรือการแบ่งลำดับชั้นของข้อมูล ในการทำ ไอ เอส โอ เนี่ยต้องมีการทำเหมือนกันการแปะ label นะครับว่าข้อมูลนี้ใช้ภายในข้อมูลนี้เปิดเผยได้ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลอยู่ในชั้นความลับนะครับในขณะเดียวกันครับ PDPA ก็จะมีการแบ่งแยกใช่ไหมครับว่าข้อมูลนี้เนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลหรือไม่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วเนี่ยการทำ ROPA ของ PDPA ก็มักจะไปผูกกับการทำ Asset Inventory ตัว ไอ เอส โอ เหมือนกันนะครับสามารถใช้ข้อมูลข้ามกันหรือใช้ข้อมูลร่วมกันได้ อีกจุดหนึ่งที่เราจะไปพบกันนะครับก็เรื่องของการทำการประเมินความเสี่ยงหรือ Assessment ใน ไอ เอส โอ นะครับก็จะไปบรรจบกับการทำ ดี พี ไอ เอ นะครับหรือ Data Protection Impact Assessment ของเรื่องของ Privacy นั่นเองนะครับหลายๆครั้งก็มีการใช้เกณฑ์นะครับในการวัด Impact หรือความเสี่ยงเนี่ยร่วมกันทั้งโดยสรุปง่ายๆนะครับในการทำงานเนี่ยจุดที่มาบรรจบกันเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องของการรวบรวมข้อมูล การทำ survey การแบ่งแยกข้อมูล แล้วก็จะมีเรื่องของการทำการประเมินความเสี่ยง และการออกนโยบาย บางครั้งนะครับนโยบายของ PDPA อย่าง Privacy Policy เนี่ยก็สามารถไป reference นะครับ Cyber Security Policy ของ ไอ เอส โอ ได้เหมือนกันนะครับว่าองค์กรเรามีมาตรฐานความปลอดภัยอย่างไรในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือว่าทั้งสองอันนี้ครับสามารถที่จะเป็นวัตถุดิบซึ่งกันและกันได้ องค์กรที่ทำ ไอ เอส โอ มาก่อนก็สามารถเอาการทำ Data Class นะครับการทำ Asset Inventory นะครับหรือ Security Policy เนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการทำ PDPA ได้ องค์กรที่ทำ PDPA ก่อนนะครับก็สามารถเอา ROPA นะครับสามารถเอา Privacy Policy มาเป็นวัตถุดิบในการทำ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง ได้เหมือนกันครับ
สำหรับในส่วนที่การที่เราจะทำ PDPA นะครับผมหรือตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เราทำกันเนี่ยให้มันสอดคล้องกับตัว ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าประเด็นในหัวข้อต่างๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลที่มันเพิ่มมากขึ้น แน่นอนครับตัว PDPA เนี่ยเน้นเรื่องของการเก็บใช้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลอย่างปลอดภัยใช่ไหมครับ ไอ เอส โอ เนี่ยมันจะเน้นเรื่องของความปลอดภัยของตัวข้อมูลแน่นอนก็คือของตัวระบบนะครับซึ่งตัว ไอ เอส โอ เองเนี่ยก็จะทำให้โครงสร้างนะครับที่เป็นเป็น infrastructure ที่เก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกเรื่องของ access control ว่าใครจะเข้ามาแก้ไขได้บ้างนะครับหรือ เรื่องของความปลอดภัยของตัวเซิร์ฟเวอร์ที่การจัดเก็บต่างๆนะครับว่ามีความปลอดภัยได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับผมสองนะครับก็คือเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยตัว PDPA เนี่ยเราโฟกัสที่ตัว personal data เนาะตัว PDPA เนี่ยก็คือจะเน้นเรื่องของความเสี่ยงของการประมวลผลนะครับว่าใครเนี่ยจะเอาไปประมวลผลตามวัตถุประสงค์ที่เราขอมาเนี่ยนะครับได้หรือไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่ตามวัตถุประสงค์แล้วตัว ไอ เอส โอ เองนะครับมันก็จะมาส่งเสริมตรงนี้นะครับว่าเอ๊ะตัวระบบเนี่ยจะเข้ามาช่วยลดความเสี่ยงในการใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือ ลดความเสี่ยงของข้อมูลรั่วไหลได้อย่างไรนะครับผมส่วนที่สามนะครับเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะครับผมซึ่งตัวกฎหมายเนี่ยของ PDPA เนี่ยก็ค่อนข้างระบุชัดนะครับว่าในการเปิดเผยข้อมูลนะครับต่างๆเนี่ยต้องเป็นไปตามเขาเรียกว่า consent นะครับที่ได้ระบุมากับ Data Subject แล้วแต่ส่วนตัว ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เองเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าพวกนโยบายนะครับ Standard Procedure ขั้นตอนต่างๆเนี่ยในการเปิดเผยข้อมูลเช่นเราจะส่งข้อมูลจากที่หนึ่งนะครับเราขอ consent มาแล้วแต่เราจะส่งข้อมูลไปยังตัว Data Processor ต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเส้นตรงนี้นะครับ ไอ เอส โอ จะมาช่วยเรื่องของเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลส่วนที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการสร้างความตระหนักแน่นอน PDPA นะครับเราก็ต้องสร้างความตระหนักให้กับผู้พนักงานของเราผู้ที่ทำการประมวลผลข้อมูลเนาะว่าคุณจะประมวลผลข้อมูลอย่างไรให้มันปลอดภัยกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ไอ เอส โอ ก็มีเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้เหมือนกันนะครับนอกจากต้องปฏิบัติตามแนวนโยบายนะครับต้องเรียนรู้เรื่องของภัยไซเบอร์ต่างๆซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวภัยไซเบอร์ที่จะมา attack ตัวระบบขององค์กรเนี่ยพนักงานก็ต้องมีความรู้ความเท่าทันตรงนี้เพื่อให้ข้อมูลขององค์กรปลอดภัยนะครับข้อถัดไปนะครับก็คือเรื่องของประโยชน์ก็คือเรื่องของอความน่าเชื่อถือขององค์กรนะครับ PDPA ยังไงเราต้องทำอยู่แล้วนะครับผมยิ่งเราทำดีเท่าไหร่เนี่ยตัวเจ้าของข้อมูลเองเนี่ยเขาก็จะมั่นใจกับตัวระบบบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับดังนั้นถ้าเราได้ ไอ เอส โอ ไปด้วยเนี่ยเขาเรียกว่าการบริหารจัดการองค์รวมของข้อมูลของเราเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับยิ่งเพิ่มนะครับผมเรื่องความน่าเชื่อถือในการจัดเก็บข้อมูลนะครับของตัว Data Subject เพิ่มมากขึ้นนะครับผมสุดท้ายนะครับผมเรื่องของการจัดการข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเมื่อกี้นะครับทางคุณเกียร์ก็ได้พูดถึงเรื่องการทำระบบต่างๆเพื่อจัดการข้อมูลของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับตัว ไอ เอส โอ เนี่ยก็จะมีตัว control ที่จะส่งเสริมตัวประสิทธิภาพในการจัดเก็บข้อมูลเช่นกันนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นบางส่วนเนาะเช่นเรื่องของ access control ต่างๆเนาะความปลอดภัยของคนที่จะเข้ามาระบบได้การทำให้ PDPA นะครับมีการสอดคล้องกับตัว ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เนาะก็คือเรื่องของ Plan Do Check Act นั่นเองนะครับเรา plan มาแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับก็คือเราก็ต้องมาดูด้วยว่าตัวระบบหรือตัว policy การบริหารจัดการของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแล้วหรือยังมีติดขัดตรงไหนนะครับผมแล้วเราก็ตรวจสอบตรงนี้เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับทั้ง PDPA เองแล้วก็ตัว ไอ เอส โอ เองนะครับผม
โอเคครับแล้วก็มาสุดท้ายนะครับถ้าสมมุติเป็นคำถามว่าเอ๊ะเราต้องเลือกทำนะครับหรือจะทำพร้อมกันเนี่ยทำอะไรก่อนทำอะไรหลังหรือทำพร้อมกันได้ไหมนะครับถ้าในมุมของความเร่งด่วนแน่นอนนะครับ PDPA เป็นกฎหมายอย่างที่เรียนนะครับแต่ ไอ เอส โอ เนี่ยเป็นมาตรฐานนะครับฉะนั้นความเร่งด่วนหรือความเข้มข้นเนี่ย PDPA จะมาก่อนนะครับถ้าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็ PDPA แนะนำก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสนะครับหรือมีทรัพยากรมากพอที่เราสามารถที่จะทำพร้อมกันทั้งสองอย่างได้นะครับกระบวนการที่เหมาะสมควรจะเป็นอย่างไรอย่างแรกเลยนะครับก็ถ้าทำทั้งสองอย่างนะครับเราต้องมาดูทรัพยากรขององค์กรเราก่อนนะครับว่าเราสามารถที่จะเรียก stakeholder ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมาดำเนินการสองเรื่องพร้อมๆกันได้หรือเปล่าซึ่งการดำเนินการในการขยาย scope จาก ไอ เอส โอ ไป PDPA หรือ PDPA ไป ไอ เอส โอ นะครับหลายอย่างเนี่ยสามารถทำพร้อมกันได้นะครับอย่างเช่นการทำ asset inventory หรือการเก็บรวบรวมข้อมูลว่าองค์กรของเราเนี่ยใช้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับหรือการทำ ROPA เนี่ยเราสามารถที่จะนัด survey นะครับแทนที่จะ survey เฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลใช่ไหมครับเราก็ขยาย scope ไปเป็น survey การใช้งานข้อมูลทั้งหมดในองค์กรเลยนะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะขยาย scope นะครับจากข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเดียวไปสู่การ govern นะครับหรือการควบคุมความปลอดภัยของ Data ทั้งหมดได้นะครับแต่ก็มาดู resource กันก่อนสองครับในเรื่องของการทำเอกสารต่างๆนะครับแน่นอนครับ PDPA ก็จะมีเรื่องของการออกนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแล้วก็จะมีแนวปฏิบัตินะครับให้คนที่อยู่หน้างานเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคลได้อย่างถูกต้องไปจนถึงคู่มือการปฏิบัติงาน ไอ เอส โอ เองก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะมี policy นะครับ procedure นะครับ work instruction นะครับในการกำกับดูแลเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูลนะครับซึ่งถ้าเราทำสองอย่างพร้อมกันนะครับเราก็สามารถใช้นโยบายบางอย่างเนี่ยร่วมกันนะครับหรือออกเป็นคู่มือเล่มเดียวนะครับในการควบคุมการใช้งานข้อมูลหรือการรักษาความลับขององค์กรแล้วก็มีหมวดของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นได้เหมือนกันนะครับสามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการประเมินความเสี่ยงที่อย่างที่เรียนไปนะครับว่าสามารถทำพร้อมกันได้นะครับการประเมินเรื่องของ vulnerability นะครับหรือเรื่องของ impact นะครับเราสามารถเอาข้อมูลนะครับมาดูได้ว่าถ้าข้อมูลประเภทนี้หลุดออกไปนะครับจะมีความเสี่ยงต่อองค์กรอย่างไรนะครับและในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงเรื่องของการทำผิดกฎหมายหรือการโดนฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของ legal impact นะครับเป็นเรื่องของ reputation impact หรือเป็นเรื่องของ financial impact ใน ไอ เอส โอ ได้เหมือนกันนั่นเองอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ร่วมกันก็คือเรื่องของการบริหารจัดการนะครับทั้งสองโครงการนะครับว่าจะเป็น ไอ เอส โอ หรือ PDPA นะครับจำเป็นที่ต้องมีการตั้งคณะทำงานของ PDPA ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับหรือคณะทำงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับของ ไอ เอส โอ ก็จะมีชื่อของเขานะครับ ไอ เอส เอ็ม เอ ไอ เอส เอ็ม อาร์ ในการตั้งคณะเหมือนกันนะครับหลายครั้งเนี่ยทั้งสองคณะเนี่ยก็เป็นคณะเดียวกันหรือทำงานร่วมกันได้เช่นกันนะครับฉะนั้นถ้าเราทำไปพร้อมกันนะครับเราก็สามารถที่จะยิงปืนนัดเดียวได้ทั้งสองตัวนะครับแต่เราต้องมีการ clarify scope นะครับแล้วก็กำหนดขอบเขตชัดเจนว่าตรงไหนเป็น ไอ เอส โอ ไหนเป็น PDPA นะครับเพื่อให้ output ออกมาเนี่ยตอบโจทย์ทั้ง สอง มาตรฐานนั่นเองครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับอย่างที่บอกครับถ้าถามว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังนะครับกฎหมายสำคัญกว่านะครับควรทำกฎหมาย PDPA ก่อน แต่ถ้าเรามีทรัพยากรนะครับแล้วเราอยากที่จะดำเนินการโครงการหนึ่งโครงการเนี่ยให้ได้ benefit มากที่สุดนะครับการทำไปพร้อมๆกันก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเช่นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็น ISO หรือว่าเป็นเรื่องของ PDPA นะครับสิ่งที่ต้องดำเนินการเนี่ยก็จะครอบคลุมในเรื่องของ people นะครับต้องมีคณะทำงานนะครับต้องมีการสื่อสาร training แล้วก็ awareness นะครับต้องมีการครอบคลุมเรื่องของเทคโนโลยีนะครับหาแพลตฟอร์มหาเครื่องมือในการเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการ แล้วก็บันทึกข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับ process นะครับ output ที่ออกมานะครับทั้ง ISO นะครับทั้ง PDPA เนี่ยจะมีการเข้าไปปรับเปลี่ยนนะครับ process การทำงานเดิม ให้มีการคำนึงถึงเรื่องของ data security แล้วก็เรื่องของ privacy มากยิ่งขึ้น ฉะนั้นในการดำเนินการนะครับไม่ว่าจะเป็น scope ไหนก็ต้องไปพร้อมกันทั้ง people process แล้วก็เทคโนโลยีนะครับและถ้าไม่อยากพลาดกับเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับ data security และ data privacy อย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Select Platform ของเราในทุกช่องทางเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ